สวัสดีครับอยู่กับ รถดั้มซิ่งดินระเบิดเหมือนเดิมครับผม ก็จัดส่งถึง ปลายทางบ้านลูกค้าแล้วนะครับนี่โอ้วันนี้ก็ ออกขนย้าย จาก จังหวัดลพบุรี เอามาลงอยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม เป็น ดี ซี เก้าห้าครับ จัดโดยจันเบิร์ด <laughs> ได้บ่จัด สองคันเลย ซ้อนสองมาเลยครับผม ฮะ
มันยกยกบันได
มันจะเบี้ยวอันนี้ไหมล่ะ เราเราต้องยกลูกดาวเปล่า บอกครับ แก้ สายรัดก่อนครับโซ่สเตย์ เป็นอู่ครับ รับบิวรถเกี่ยว นี่ครับประมาณนี้เลย ถอดลูกดาวออกครับ ยัดสองยัดสอง สวัสดีครับพี่ครับผมมันต้องถอดราวครับ ไม่งั้นขึ้นไม่ได้ ราวดูเขาเกี่ยวยังไงมันเบี้ยวหมดเลย
แล้วก็เอาใช้สูตร
<laughs> นี่ อ๋อเดิมๆเลยนะพี่
ครับ
นี่รับบิวรถด้วยเหรอครับ
ครับไม่ได้รับแบบบิ้วขายครับ
อ๋อครับผม ทำเองเลย
ครับครับ เพิ่งส่งเมื่อวานก่อนนี่ครับ วัด
อ๋อครับส่งไปไหนครับพี่
ส่งไปคูเมืองบุรีรัมย์
ครับ
เนี่ยใส่รถเสร็จก็ไปดูอีกคันหนึ่ง
รถที่ที่ป๋าแกไปดูเหรอครับ เก้าห้าแล้วพี่
ครับ
โซนนั้นเขามีนาเกี่ยวแล้วพี่
ผมว่าอยู่มีแต่
มันมีแต่อ้อยแต่มันเลย
ป่า อ้อย
<laughs> หาข้าวไม่เจอเลย
ไปที่แรกโอ้มันถึงนี่นะ
ครับ ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับผม แถวนั้นก็ผมไปดูมาก็ ไม่ค่อยมีข้าวให้เกี่ยวครับมีแต่ปลาอ้อยครับ อันนี้จะได้เป็น ดี ซี เก้าห้า สองคันแล้วก็เครื่องมาด้วยครับ ตัวนี้เราก็จะมีเฮียบนี่ครับนี่ครับตัวนี้ ยกขึ้นให้ลูกค้าครับ รับจบ ทุกระบบ ครบจบแน่นอนครับได้เทรลเลอร์คันนี้ไปไม่ต้องห่วงว่าจะทำงานไม่ได้ อ่าจะมีวินล็อกไว้ครับนี่ ข้างล่าง ดึงไว้อย่างแน่นเลย ตัวนี้ก็จะจอด ขยับไปทางโน้นหน่อยครับเพราะว่าปาก ค่อนข้างที่จะเล็บข้างหนึ่งครับรุ่นนี้ เดี๋ยวยกไปให้พี่ จัดเบิร์ดจัดให้ <laughs> เอาเรื่อง ทำกี่คันนะพี่ เยอะยัง
เยอะแล้วครับ
อืม
ห้าห้าหกปี
โอ้ห้าหกปีแล้ว อืม ขายดีนะพี่
ครับก็พอได้อยู่เดือนละสามสี่พัน
เรื่อยๆเนาะ ครับ เน้นเก้าห้าหรืออะไรพี่ หรือ
เก้าห้าร้อยห้า
เก้าห้ากับร้อยห้าครับเจ็ดสิบไม่ไม่เอาพี่
ครับเจ็ดสิบห้าเอานานๆทีพี่
อ๋อ แต่เจ็ดสิบขายดีนะเนาะ
ครับขายดี
ครับ มี
โอ้ผมลองเกี่ยวเองแล้วมันไม่มันไม่ค่อยไวครับมัน
อ๋อ
ตัวนี้มันนี่กว่ามันไวกว่า
มันทันงานกว่าเนาะ ระยะทางก็ประมาณสองร้อยกว่าโลครับไม่ไกล ไปเช้าเย็นกลับ
รถอยู่ไหนครับพี่
รถอยู่ประโคนชัยพี่
ไม่ใช่อ๋อ
ครับผม ของผมก็ใช้ร้อยห้าอยู่บ้านนะสองคันผมผมขึ้นร้อยห้าได้ไง ยัดสองอ่ะ
อ๋อร้อยห้าสองเลย
ครับ
ถอดดาวเหมือนกันนี่
แต่ต้อง ถอดดาวครับ
เราถอดดาว
ถอดแต่ดาว อันนี้ถ้าเราไม่ได้ใส่เครื่องมาข้างหน้ามันก็จะเหลือเยอะอยู่
ครับใช่ใช่
มันเลยติดเครื่องนิดหนึ่งก็เลยได้แค่นี้ ถ้าร้อยห้ามันต้องถอยไปชิดเลย แล้วก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้ ร้อยห้าหนัก ไปเกี่ยวก็ขนไปทีละสองเลย <laughs> ยกดาวออกถอดน็อตได้สองตัวเองนะสามตัว
ฝนแรงไหมพี่เมื่อวาน
อยู่บ้านนะครับ
ครับ
ตกหนักเลยครับวิ่งงานดินวิ่งไม่ได้เลยอ่ะ งานดินแถวนี้รถเยอะไหมพี่
อืมไม่ค่อยเห็นอะไร
เนี่ย ฝนลงนะมาเมื่อกี้นี่
ครับรอบนี้
ครับ
เรื่อย
รถไถก็ทำอ่ะพี่
ๆครับ ใส่ฟอร์ดครับเดี๋ยวเราจะรอดันไอ้รอไถนาหลังบ้านก่อน
อ๋อ คันนั้นก็ คันนี้เหรอ
ครับ
คันนี้บิวเสร็จแล้ว หรือหรือขายไหมหรือไง
ครับผม เดี๋ยวเราจะเอาไว้ไถก่อน
โอ้ใช้ด้วยขายด้วยเนาะ
ครับ
สวยดิ ดูรถไถกันก่อนครับผม เก็บบิวเองใช้เองนะครับ ทำเองใช้เองขายเอง เก็บงานเก็บอะไรดูดีครับผม โอ้ หล่อหล่อเลย ทำถือว่าได้เนียนอยู่ครับ สวยมาก รถวัยรุ่นทรงวัยรุ่นเลยครับผม อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ